สวัสดีครับตัวนี้เป็น club car ครับ4ที่นั่งคันใหญ่นะครับ เก่าญี่ปุ่น สภาพสวยครับนี่สีเดิมนะดูสภาพสีครับ นี่แค่ล้างน้ำนะครับเป็น ดิสเบรกตัวนี้ดิสเบรก ใช้งานครับ45 ชั่วโมงตัวนี้ ใช้งานมาแล้ว45 ชั่วโมง ดูสภาพรถครับ กิ๊กเลย นะครับกล่องกิ๊กเลยมีฝาครอบนะครับฝาครอบกล่องก็มีให้ครบนะครับนี่สภาพเครื่อง ครบหมดนะครับ เครื่องอย่างกิ๊ก เครื่องกิ๊กเฟรมปีเนียมทั้งคันตัวนี้ ครับ นี่ฝาครอบหลัง เปิดได้สภาพกิ๊กครับ มีที่วางถุงกอล์ฟครบนะครับเกิดจะวางถุงกอล์ฟนะครับนี่อยู่นู่นนะครับที่วางถุงกอล์ฟครบคันนี้รถสภาพ 90% ยางยังดีหมด เบาะสวยครับขับได้เลยนะเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะครับ สามารถขับได้เลย